รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงมีจงเกิดกับทุกรูปทุกนาม ธรรมานุธรรมปฏิบัติที่ยังเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องนั้น ขอย้ำเรื่องจุดการยอมรับความจริง การยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ชอบธรรม เราผู้มีกิจกรรมที่ผูกพันหลายหลาก บางทีบางอย่างเราก็ทำใจไม่ได้ ทำไมเราถึงทำใจไม่ได้ เพราะใจเรายังไม่เป็นธรรม ถ้าใจเรายังไม่เป็นธรรม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ยังไม่ปรากฏที่ใจ ใจของเราต้องเป็นธรรม ข้อปฏิบัติที่ผูกพันก็จะเป็นธรรม ว่าอะไรจะเกิด ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตใจของเราถ้าเป็นธรรม ก็ยอมรับสิ่งที่มีอยู่แล้วเหมือนกันทุกคน ไม่มีพิเศษบุคคล ไม่มีจน ไม่มีรวย ไม่มีสวย ไม่มีขี้เหร่ ความเป็นธรรม ความชอบธรรม ย่อมมีย่อมเกิดกับเราทุกคน มีความเป็นไปได้ทุกเรื่อง เจ็บไข้ได้ป่วย แม้ที่สุด ความเป็นความตายก็คาบขึ้น คืบคลานมาถึงทุกเวลา เราผู้ไม่ชะล่าใจ จึงตื่นแต่เช้ามารับฟังรับชม รายการเจริญธรรม เพื่อตอกย้ำกับความจริงของชีวิต ว่าชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน บอกแต่ว่าสามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวเกิด เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีความชอบธรรม มีความเป็นธรรมกับเราทุกคน ไม่ได้ยกเว้นบุคคลใดใครผู้หนึ่ง ต่างก็มีความจริงเป็นเช่นเดียวกัน จะรักสักปานใด สิ่งที่รักต้องจาก และต้องพลัดพรากจากกันเป็นที่สุดอย่างเดียวกัน ความเป็นธรรมเราต้องทำในใจไว้ตลอดเวลา เพื่อขาดเพื่อเหลืออยู่ตลอดเวลา แข็งแรงก็กลายเป็นคนอ่อนแอ คนอ่อนแอก็กลายเป็นคนแข็งแรง จำได้อาจจะจำไม่ได้ เพราะความเที่ยงธรรม มันเป็นธรรมกับเราทุกคน จึงต้องเดินอย่างไม่ประมาทกับทุกกิจการที่เรามีอยู่ รู้แต่ว่าเช้าเรายังพอไหว สายเรายังพอได้ บ่ายเย็นไม่แน่ แต่ช่วงที่พอได้พอไหว ขอจงตื่นขึ้นมารับผิดชอบ ประกอบเหตุประกอบผลให้กับตนของตน ว่าเราไม่ได้ชะล่าใจ เราเตรียมกายเตรียมใจเพื่อจะรองรับ กับความจริงที่เกิดขึ้นในโลกสมมุติ โลกสมมุติมีได้ทุกเรื่อง สมมุติได้ทุกเรื่อง มีความแตกต่างกันทุกเรื่อง ทั้งๆที่ความจริงก็รักตัวกลัวตาย หนีไม่พ้นคือรักตัวกลัวตาย แต่ความที่ไม่รู้ มนุษย์จึงต่อสู้ ด้วย หวังว่าจะเป็นผู้ชนะ แต่ความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือชนะ แต่ก็ไปหาคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ไปหาคำว่าตายเหมือนกัน จะดิ้นรนจะกวัดแกว่งสับสนอย่างไร เราก็บอกว่ามีสิทธิ์เท่ากัน เราผู้มีอรรถมีธรรมในใจ จึงมองความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตน ว่าเราทุกคนก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เราทุกคนก็ต้องจากกันเป็นแน่ ช้าก่อนหลังเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่ที่เรายังอยู่นี่แน่ว่าเรายังมีโอกาสเติมบุญเสริมกุศลให้กับใจ เราจึงตื่นขึ้นมาได้กับภารกิจผูกพันของทุกๆวัน ว่าเราทำอะไรมีหลักประกันต่อเนื่องกันไว้ ทำบุญตักบาตรก็ไม่เสียดาย รักษาศีลก็ไม่กลัวลำบาก ภาวนาก็ไม่กลัวความโง่ มุ่งกระจัดปัดเป่า สิ่งที่เป็นศัตรูของใจ สิ่งที่เป็นข้าศึกของใจ จึงสลัดตัดใจออกมาสู่ศาลาพระสถานได้ เพราะกำลังแห่งความดีงามของเราทุกคน ตื่นแต่เช้าขึ้นมาสู่ข้อปฏิบัติของตนของตน ตามวาระเวลาที่ถูกกำหนดไว้ เช้าทำอะไรสายทำอะไรเพลทำอะไร บ่ายเย็นทำอะไรกลางคืนกลางวันให้ทำอะไรกัน เราก็เตือนกันว่า อย่าประมาท อย่าประมาทเลย เพราะทุกเหตุการณ์ มีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ทุกเหตุการณ์มีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เป็นสัจธรรมที่เราทุกคนจะต้องบอกความจริง ที่เราทุกคนจะต้องบอกความจริง ความจริงมันปรากฏชัดต่อหน้าต่อตากับเราทุกคน คนที่รักต้องจากกัน คนที่รักต้องจากกัน ไม่ว่าจะมารดาบิดาสามีภรรยา บุตรธิดาก็ต้องจากกัน ในวันใดก็วันหนึ่ง รู้แต่ว่าเราทยอยกันมา และเราก็ทยอยกันกลับ ถึงอยากไม่อยากก็ต้องไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีพิเศษบุคคลเลยว่า บุคคลนี้ยกไว้ ว่าอายุอย่างน้อย ไม่มีเลยไม่เกี่ยวอายุสักหน่อย ความเป็นความตายมีได้กับเราทุกๆคน จึงต้องบอกว่าตื่น ตื่นขึ้นมาสำรวจความจริงของตน ว่าเรามีความพร้อมหรือไม่อย่างไร ถ้าเราต้องจากถ้าเราต้องพลัดพราก ถ้าเราต้องเปลี่ยนแปลง ตามเหตุและผล เราทุกคนต้องสำรวจตัวเองว่าเราพร้อมหรือไม่ ที่เราหลุดออกมาได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา หลุดจากบ้านหลุดจากเรือน หลุดจากที่เคยอยู่ผูกพัน แต่เราก็มาอดตาหลับขับตานอนอยู่วัด แสดงว่าเราหวังฝึกหัดปฏิบัติตัวเองให้ ตัดใจกับการคุกคีตีโม กับความวุ่นวายในโลกวิสัย เรามาสู่คำว่าเนกขมมะบารมี ทำใจกับความจริงที่มีอยู่ ทำใจกับความเป็นธรรมที่เกิดอยู่ เราฝึกจากก่อนจาก เพราะที่สุดต้องจาก ที่สุดทุกคนต้องจาก เราต้องฝึกจากก่อนจาก ฝึกพลัดพรากก่อนที่เราจะพลัดพรากจากกัน ความผูกพันของเราก็มีเหตุมีผล เราจึงตื่นขึ้นมาแต่เช้า มาพิจารณาความจริงของสังขารแห่งเราทั้งหลาย ไม่เคยแน่นอนกับผู้ใด ไม่เคยมั่นคงกับผู้ใดใครผู้หนึ่ง มีลักษณะ เปลี่ยนแปลงทุกวัน เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น เปลี่ยนไปตามสภาวะของสังขาร ที่ยังอยู่ก็บุญโข ที่ไม่ตายก็ยังบุญหลาย ชีวิตของเรามีจุดหมายปลายทางเป็นอย่างเดียวกัน เราถึงมาเตือนกันแต่เช้า เช้าเช้า บรรยากาศยังดี เราก็มาระลึกรู้ในความจริงของเรา ว่าเรานั่นเดินทางมาได้อย่างไร และเราเดินทางมาได้อย่างไร กับการผ่านอุปสรรคนานานับประการ รอบวัน รอบสัปดาห์ รอบเดือนและก็รอบปี เรามีวันนี้ได้อย่างไร ถ้าไม่อาศัยความเชื่อมั่นในแนวปฏิบัติ ถ้าไม่มีความอดทนเป็นหลัก ถ้าไม่มีสัจจะเป็นหลัก เราก็คงมีวันนี้ไม่ได้ ชีวิตคือการเดินทาง ไม่รู้จะจบตรงลงไหน ไม่รู้ว่าจะไปไกลไปใกล้ได้แค่ไหนอย่างไร เพราะอุบัติเหตุมีอยู่ตลอดเวลา ชีวิตจึงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทำใจกับความแน่นอนไว้แทบจะไม่ได้เลย แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เราเดินทางอย่างผ่อนส่ง เรายังติดลบอยู่นั่นเอง เราผ่อนส่งการเดินทางของตัวเรา โดยรูปแบบต่างๆของพวกเราทำกัน เริ่มแต่ทำบุญสร้างกุศลสร้างธรรม ทำบุญสร้างศีลสร้างธรรมให้กับใจ มีชีวิตเป็นเดิมพันคือทำทาน นี่คืองานผ่อนส่งของเราทุกวัน เติมดีเสริมดีบารมีของตนไม่หยุดไม่หย่อน เราถึงมีวันนี้ เราถึงได้วันนี้ เป็นวันประกันแห่งความดีงามของเราทุกทุกคน ทางเดินที่เราไม่เก้อไม่เขิน ทางเดินที่เราไม่ประมาท เราฉลาดต่อการเกียรติเตรียมการพร้อมทุกเรื่อง ถ้าต้องเป็นเราก็เป็นอย่างมีสติสัมปชัญญะ ถ้าต้องตายเราก็ตายอย่างมีสติสัมปชัญญะ ถ้าต้องอยู่ต้องไปเราก็ไปด้วยสติสัมปชัญญะ รู้ตัวเองเข้าใจตัวเอง ว่าไปได้ด้วยเหตุด้วยผล อยู่ได้ด้วยเหตุด้วยผล ไปได้ด้วยแรงบุญแรงกุศลของเราแต่ละคน ที่ก่อบุญก่อกุศลกันไว้ เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนเนื่องให้เราทั้งหลาย ได้เดินทางอย่างมีเป้าหมายเป็นที่แน่นอน เพราะเรากอบแต่บุญกุศลกอบแต่ศีลกอบแต่ธรรม กอบแต่กิจกรรมที่เป็นไปเพื่อเสริมสร้างความดีงามแห่งกันและกัน ดังที่เราปฏิบัติกันอยู่อย่างนี้ทุกทุกวัน ว่าทางเดินตรงนี้เป็นทางที่เราเติมไม่หยุดเสริมไม่หยุด แล้วว่าไม่หยุดเสริมไม่หยุดเติม เราถึงมีวันนี้ได้อย่างที่เข้าใจ ว่าเรามีบุญเรามีกุศลเรามีบารมี ที่เรายังมีโอกาสเขี่ยวเข็น ตนของตนให้มีโอกาสกับเวลาอย่างนี้ เช้าเช้า ถ้าไม่แน่จริงก็ง่วงเหงาหาวนอน ถึงกับสลึมสลือ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตือนเจ้าของสอนตัวเอง ว่าเราอย่านะ ต้องตั้งใจเตือนเจ้าของสอนตัวเอง เราจะไม่อยู่ในฐานะครึ่งหลับครึ่งตื่น ตื่นมาดูแลความจริงของสังขาร สังขารทุกส่วนของเรามีสิทธิ์จะมีโรคประจำจุดนั้นๆโรคภัยไข้เจ็บมีได้ทุกทุกที่ทุกทาง โรคบางอย่างก็รักษาไม่หาย โรคบางอย่าง ถ้ารักษาเท่านั้นถึงจะหาย แต่นี่เราก็มีโรคประเภทรักษาไม่หายกับรักษาหาย เราก็มานั่งสำรวจตรวจตราความจริงของโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันเกิดมันมีขึ้นกับตนของตน ใช้ประคองด้วยการดูแลรักษา ที่ใจเอาใจใส่สนใจต่อเนื่องกันไว้ ตรวจซ่อมบำรุงอยู่อย่างต่อเนื่องกันไป อย่าให้เป็นมากกว่าเดิม เริ่มต้นต้อง รีบเยียวยารักษา ถ้าปล่อยไปนานก็ถูกตัดแข้งตัดขา ตัดทุกส่วนได้เลย เราผู้เดินทาง ที่เดินอย่างไม่ประมาท จึงเติมพลังปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตของตนในใจของตน ว่าเราต้องดูความพร้อมในธาตุขันธ์ของตัวเอง เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องธาตุขันธ์ของตัวเอง คงไม่ใช่ลักษณะใช้ไปซ่อมไป ต้องมีเวลาตั้งใจตรวจซ่อม ต้องมีเวลาตรวจตรา เพื่อเราจะได้ชีวิตชีวาให้มีความหมายมากขึ้น ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นกับเราทุกคนในโลกแห่งความเป็นจริง มีอะไรต่ออะไรพิลึกกึกกือมากล้นเหลือหลาย เพราะโดยความคิดก็ไม่ตรงกัน โดยความรู้สึกความต้องการก็ไม่ตรงกัน โดยนิสัยโดยอุปนิสัย โดยส่วนลึกของแต่ละคนก็ไม่ตรงกัน เราต้องแน่นเราต้องนิ่งเราต้องเฉย เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เพื่อว่าเราอยู่ก็จะดีขึ้น อยู่ต่อไปก็จะดีขึ้น ต่อให้ต้องตายเกิดมาใหม่ก็จะดีกว่าเดิม เพราะเราเสริมความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน จึงใช้เวลาและโอกาสอันมีอยู่เท่ากัน เติมนั่นเสริมนี้เสริมนี้เติมนั่น ไม่หยุดความตั้งใจที่จะเติมที่จะเสริม ความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน ความดีงามให้ปรากฏเป็นเหตุเป็นผล โดยเตือนตนของตน ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน จุดแข็งอยู่ตรงไหน จุดตายอยู่ตรงไหน เราต้องมารู้สาเหตุแห่งความเป็นจริง เราถึงได้นั่งนิ่ง นั่งนิ่งนอนนิ่งนั่งเฉยนอนเฉย ต่อให้ยืนเฉยๆก็รู้เท่าทันต่อความจริงของสังขาร ว่าสังขารของเรานั้นมีสภาวะ ไม่ปกติแล้ว มีความไม่เป็นปกติแล้ว แน่นอนที่สุดว่าไม่เหมือนเดิม ว่ามันไม่เหมือนเดิม นับแต่วันมันจะมีคำว่าผุพัง นับแต่วันจะมีคำว่าสิ้นและเสื่อม ทรงและก็ทรุด จุดได้จุดขาย คือเราไม่ประมาทเป็นหลักประกัน เราไม่ประมาทเล็กๆน้อยๆเราไม่ประมาทในนิดๆหน่อยๆเราขวนขวายกระทำให้เกิดได้มีขึ้น ให้สม ดังเจตนาของเราทุกคน แต่งเติมเสริมไม่หยุดไม่หย่อน แต่งเติมเสริมไม่หยุดไม่หย่อน นั่นคือจุดเด่นของการเดินทางของพวกเราทุกคน ภัยนั้นมีอยู่ทุกเวลา อัคคีภัยวาตภัย อุทกภัย อุบัติเหตุเพศภัยเกิดได้ทุกเวลา อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิด มันมีอันต้องเกิดได้ทุกเรื่อง มันมีอันต้องเกิดได้ทุกเรื่อง สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเรา เมื่อวานแข็งแรง วันนี้ดูจะไม่เอาไหน ช่วงนี้ยังพอไหว ช่วงต่อไปจะไม่ไหว ความเป็นธรรมก็จะเป็นธรรมกับเราทุกคน จงเตือนเจ้าของจงสอนตัวเอง สิ่งที่รักต้องจากไม่เคยต่อรองกับใคร ทุกคนก็มาเพื่ออยู่ และอยู่ก็เพื่อจากเท่านั้น กี่มาน้อยเราก็ไม่รู้ แต่เรารู้แน่ๆคือต้องไป ไปแล้วก็มามาแล้วก็ไป ช่วงไปมาเราจึงประคองความดีงามให้เกิดขึ้นในจิตในใจ พยายามประคองความดีงามให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตน เราอยู่ศาลาพระราชทา เรามาแล้วได้อะไร และเราอยู่เราได้อะไร และเราไปเราได้อะไร เราก็ถามจิตถามใจตัวเองว่าเราต้องได้อะไรเป็นแน่ ได้ฟังได้ดูได้รู้ได้สัมผัส ว่าเป็นธรรมกับเราทุกคน ถ้าเราไม่ ระวังไม่ตั้งใจ เราก็เสียหลัก แต่ถ้าเราระวังตั้งใจเราก็ไม่เสียหลัก การจรไปการจรมาเป็นเรื่องของกิเลสตัณหามายาของแต่ละคน เราผู้นิ่งผู้เฉย จึงดูเป็นธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เสียความรู้สึกอะไรเลย เพราะเข้าใจแต่ว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้น ธรรมทั้งหลายทั้งปวงตั้งอยู่ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงแปรปรวนและแตกดับเป็นสัจจะของธรรม ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมก็เหมือนกัน เราผู้ไม่ประมาทจึงยอมรับสัจจะตัวนี้ ว่าเป็นทางเดินที่สมบูรณ์ที่สุดของเราทุกทุกคน ปัญญามันรู้เท่าทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปัญญามันยอมรับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปัญญามันเข้าถึงสัจจะที่แท้จริง ที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจึงวางได้วางเฉย โดยไม่มีอะไรหนักอกหนักใจ ทำหน้าที่แห่งตนของตนได้สมบูรณ์เป็นที่สุดของแต่ละวัน เชื่อมั่นในความดีงามของทุกคนทุกท่าน มาประชุมกันณศาลาพระราชทา หวังได้มรรคได้ผลหวังได้บุญได้กุศล หวังได้ความดีพิเศษของใจแต่ละคน เข้าถึงหลักแก่นแห่งธรรมโดยไม่ยากลำบากอะไรเลย โดยสภาวะธรรมง่ายๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มาแล้วอยู่อยู่แล้วกลับมาแล้วอยู่อยู่แล้วกลับ นี่คือความเป็นธรรมกับเราทุกคน ชีวิตของเราก็จะมีฐานะไม่ต่างกันเลย ดังนั้นช่วงอยู่ เราจงรู้หน้าที่แห่งตนของตน ให้ได้ประกอบกระทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มความสามารถของเราทุกทุกวัน เติมนิดเสริมหน่อยเสริมนิดเติมหน่อย ความบริบูรณ์สมบูรณ์แห่งงานแห่งธรรม ก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราทุกหมู่เหล่า เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา สุขสำเร็จจงเกิดจงมี กับผู้ใคร่ต่อการฟังธรรมปฏิบัติธรรม จงทุกท่านจงทุกประการด้วยเทอญ